ข่าวแรกของเรามาที่นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างเอ้ ชุติมากันก่อนเลยดีกว่านะคะ ที่เกิดอาการวูบค่ะ จนล้มลงศีรษะเนี่ยไปฟาดในห้องน้ำค่ะ ทำเอาแฟนๆส่งกำลังใจกันด่วนๆเลยนะคะ เมื่อนักแสดงรุ่นใหญ่เอ้ ชุติมา ถูกหามส่งโรงพยาบาลกลางดึกค่ะ เนื่องจากการวูบหน้ามืดแล้วก็ล้มลง ศีรษะเนี่ยไปฟาดกับชักโครกภายในห้องน้ำนะคะ ซึ่งต่อมาเจ้าตัวก็ออกมาอัปเดตอาการค่ะ บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยสแกนสมองแล้วก็ไม่มีเลือดออก ศีรษะแล้วก็หน้าที่กระแทกด้านนอก ทางหมอศัลยกรรมจะมาเช็คให้อีกทีนะคะ ส่วนคลื่นหัวใจก็ปกติดีค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าดีที่ไม่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งสาเหตุอาการวูบเนี่ยน่าจะมาจากการที่พักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ